สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง มาเจอกับครูอิ๋วในวิชารักการอ่านค่ะ แค่ได้ยินชื่อก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ เรามาผ่อนคลายความตึงเครียดกัน เรามาสร้างทักษะที่ดีในการอ่านนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรามาสร้างจินตนาการด้วยกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกๆของครูอิ๋วเนี่ยยังอ่านหนังสือไม่ออกแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามาจินตนาการตามได้ มาอ่านตามครูอิ๋วได้ แค่พูดถึงก็เด็กๆอยากชวนอ่านแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจ๋าครูอิ๋วเคยสอนเด็กๆแล้วใช่ไหมคะลูก เรื่องพยัญชนะต่างๆ พยัญชนะทั้ง 44 ตัว เด็กๆอยากรู้แล้วละสิคะว่าอ่านอย่างไร มีหน้าตาเป็นอย่างไร เด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้เหมือนครูอิ๋วเลยค่ะ อ่านให้แม่ฟัง เล่มนี้นะคะ ท่านผู้ปกครองขาอ่านให้แม่ฟัง วันนี้เรามาอ่านพยัญชนะกัน เรามาเรียนรู้พยัญชนะกันนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านตามครูอิ๋วแล้วอ่านตามคุณแม่แล้ว ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้ครูอิ๋วด้วย คลิปวิดีโอนี้ ท่านผู้ปกครองสามารถมีส่วนร่วมในคลิปได้ อ่านให้เด็กๆอ่านตามก็ได้ค่ะ มีส่วนร่วมได้หมดเลยค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายคลิปแล้วส่งมาในกลุ่ม LINE หรือ LINE ส่วนตัวของครูได้ หนังสือดีๆเล่มนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ พยัญชนะต่างๆ ที่เด็กๆเคยเรียนแล้ว เด็กๆสามารถอ่านได้นะคะ ไปอ่านพร้อมกันดีกว่าค่ะ บทที่ 1 พยัญชนะไทย 44 ตัวกอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ชอชิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ